สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาพามาเบิ่ง Dc68 นะครับ เพิ่งติดจองไปวานนะครับ Dc68 ปี 54 ครับ นี่แหละครับ ติดจองไปวาน ส่งอำเภอพรเจริญ บึงกาฬนะครับ เกี่ยวดันแล้วนะครับ ฝาข้างครบครับ สกีรูเลอร์ครับ เปลี่ยนให้เลย นี่แหละครับ เดี๋ยวผมปิดไว้ก่อน เพื่อจะให้ดูความงามของรถนะครับ สีเดิมๆ นะครับนี่ บ่ได้ทำสี ได้ทำสี พัดลมสองข้างบ่แตกนะครับ บ่มีแตก บ่มีร้าวนะครับ รถเดิมๆ นี่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้เบิ่งแป๊บนึง ชึบ นี่ครับ ไม่แตก ส่งครับ ส่งวันนี้ พรุ่งนี้ถึงบึงกาฬ รถรับส่งเพิ่นสิมาตอนแลงนะครับ ถ่ายให้เบิ่งก่อน บ่มีคนถือกล้องให้นะครับ ว่าสิลองวิดีโอให้เบิ่ง คันนี้ผมขับเกี่ยวนะครับ ปีนี้ได้ 425 ไร่ครับ ปีนี้ 425 ไร่ ก็เลยขายครับ ขายขาดทุน ซื้อมา 31 ครับ ขายไปอยู่ 27 ขายขาดทุนครับ รถบ่มีเยิ้มบ่มีหยังเลยนะครับ เครื่องเกียร์ดี ระบบสมบูรณ์ทุกจุด เบิ่งไว้นะครับ เดี๋ยวสิมีอีกมาอีกคันหนึ่งครับ งามๆ เลย 68 ใครที่สนใจก็โทรมาเบิ่งนะครับ 0615653828 0615653828 ครับ ท่านใดที่หารถเกี่ยว อันนั้น 60 68 70 กระสอบ 70 อุ้มนะครับ หรือรถไถ 36 34 45 M 5000 47 ลองโทรมาเบิ่งครับ เดี๋ยวมันสิมีมาเรื่อยๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมหน่อยเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณครับ